Be water, my friend.
สวัสดีครับผม Break One จากช่อง I'm Bboy ครับ คลิปนี้ตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ พอดีผมมาหาเพื่อนนะครับ ก็เลยล่าสุดก็เลยถามลงไปในกลุ่ม B-Boy Community นะครับว่ามีคนมาซ้อมหรือเปล่า ที่นี่มีคนยังคงมีซ้อมอยู่ไหม เขาก็บอกว่า เออ ยังมีคนซ้อมอยู่นะ มันอยู่แถวแถว ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็น ข้างหลังผมนี่เองนะครับ จัดไฟสวยเลย ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลปีใหม่อยู่ ช่วงโควิดด้วย <laughs> นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินไปที่ซ้อม นะครับ โอเค เดี๋ยวพอไปถึงที่ซ้อมแล้วเดี๋ยว ไปแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกันครับ ผมก็ไม่เคยเจอพวกเขามาก่อนเหมือนกันครับ ที่ซ้อมเดินออกมาศาลากลางเอ่อถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ในลานเนี่ยลานรอห้านะครับ ข้างหน้าผมเป็นลานรอห้าก็จะมีคนเล่นสเก็ต ส่วนในศาลาข้างหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นมีที่ซ้อมเต้นบีบอยอยู่ข้างหน้า อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ศาลานี้แหละ ตอนนี้ผมมาอยู่กับเพื่อนๆที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังผมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาทำความรู้จักพวกเขากันฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ให้ให้แนะนำตัวก่อนเริ่มเริ่มจากอ่าฝั่งนี้ก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ผม Bboy Uk ครับอยู่
ยู เค
บี บี เอส Crew ครับครับผม
ยู เอส Cool
บี บี เอส ครับ
บี บี เอส Cool
ใช่ครับผม Baby Spin ครับย่อมาจาก
Baby Spin
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นเป็นทีมจากชลบุรีใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับเป็นทีมจากชลบุรีครับผม
สวัสดีครับ ผม Bboy ToTree นะครับ อยู่ทีม บี บี เอส Crew ครับ Baby Spin
สวัสดีครับผม ผม Bboy บิลลี่ครับผม
โอ้โห หล่อมากอะชื่อวิลลี่ด้วย
ก็อยู่กลุ่มกับพี่เขา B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  S School เหมือนกันครับ
บี บี เอส Cool บี บี เอส Cool นะ
บี บี เอส Crew บี บี เอส Crew
ทีมอันนี้ บี บีเอส
บี บี เอส Crew
Cool อันนี้ บี บีเอส
อ่า
Cool นะ ไม่เหมือนกันโอเค
เด็กน้อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ
บี บี เอส Crew
สคูอยู่
เป็นเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
โอ้เต้นมากี่ปีแล้วเนี่ย
เต้นมาประมาณห้าปีครับห้าปี
เดี๋ยวแนะนำขอแนะนำชื่อเล่นกันอีกทีครับ
ครับ ผมชื่ออ้วนครับ
ครับ ชื่อทีครับ
อีวันวีที
ชื่อบอสครับผม
บอสโอเคอีวันวีทีบอสโอเคครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นอยากถามอยากถามก่อนเลยครับว่าแบบที่นี่มัน ตอนนี้ครับสถานที่เราอยู่ที่ไหนนะครับลองลองแนะนำคร่าวๆก่อนเลย
อ๋อ ตอนนี้อยู่ อ่าศาลาภักดีแผ่นดินครับอ่า
ศาลา ที่แผ่นดินมันเป็นมันเป็นศาลากลางจังหวัดใช่ไหมครับ
มันถ้าถ้าตรงนี้ก็เป็น
เป็นศาลากลางจังหวัดชลบุรี
ศาลากลางใช่
ศาลอะไร
อยู่บริเวณสวนสาธารณะรห้าครับผม
อ๋อ
เป็นสวนของอ่าพ่อรห้าครับผม
ใช่เป็นลานเป็นลาน
อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนมาเล่นสเก็ต
ใช่ครับมี มีสเก็ตครับผมมี
ก็จะมีกิจกรรมมากมาย
ถ้าเพื่อนๆเขาอยากมาที่นี่กันอย่างเงี้ยฮะเขาเขา เขาจะแบบเขาจะมาได้ยังไงอะไรเงี้ยคือติดต้องติดต่อ
อ๋อ ก็ ถ้าง่ายๆเลยครับถ้าอยากจะมาที่ก็คืออ่าศาลาพ่อรอห้าครับหรือไม่ก็อีกอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นตลาดหน้าศาลนะครับคือเขาจะรู้เลยว่าตลาดหน้าศาลถ้าคนชลบุรีเขาจะรู้อยู่แล้ว
อ๋อเมื่อกี้ผมผมผมนั่งมอเตอร์ไซค์วินผ่านมาผมเห็นมันเป็นเป็นเหมือนตลาดนัดกลางคืนอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อโอ้โหเยอะมากเลย
ใช่ครับเขาเขาเรียกว่าตลาดหน้าศาลใช่ครับ
มันมีถึงกี่โมงครับเนี่ยนั้นนะ
ก็เป็นสมัยก่อนอาจจะแบบตอนเร็วๆหน่อยประมาณห้าโมงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้
อ๋อ
น่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มก็เริ่มแล้วเริ่มซ้อมเราก็จะดึกหน่อยเพราะว่ากว่าจะกว่าจะเลิกงานกันครับ
ทุ่มสองทุ่ม โอ้ อ๋ออันนี้อันนี้เริ่มซ้อมก็คือสองทุ่มส่วนใหญ่สองสองทุ่มไปถึง
ครับประมาณสองทุ่มครับ
สี่ห้าทุ่มแล้วเปล่าครับเห็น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 พี่อ้วนบอกเมื่อกี้
ประมาณสี่ห้าทุ่มครับ
ใช่ครับสี่สี่ห้าห้าทุ่มใช่
สี่สี่สี่ถึงห้าทุ่ม แล้วก็ถ้าถ้ามานะครับถ้ามาที่นี่เพื่อนๆน่าจะติดต่อพี่อ้วนได้เลยไหมหรือว่าติดต่อตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมขึ้น
ได้เลยครับ
Facebook ไว้ให้ก็ได้
ได้ครับแล้วขึ้น Facebook ไว้ได้ก็เลยก็ได้ครับ
ก็ได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อ Facebook หน่อยครับ
อ่ายู
เอาเริ่มจากพี่อ้วนก็ได้
เค ไอ ที ครับแล้วก็เป็นวรรค บี บี เอส Cool ครับผม
ครับแล้วก็ของผม ทู ที
ทู ที
บี บี เอส Cool
ทู ที บี บี คู เป็น เอ เค เอ เลย
หรือหรือหรือไม่ก็พิมพ์ว่า บี บี เอส Cool เนี่ยคือจะขึ้นชื่อพวกผมแทบทุกคนเลยในทีม
S Q อ่าโอเค
แล้วก็สามารถติดต่อได้ทุกคนเลยครับ
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะแปะ Facebook พี่ๆเขาไว้ให้แล้วกันนะในที่รูปตรงในคลิปนี้เลยอะแล้วก็หรืออาจจะมีลิงก์อยู่ใต้โพสต์ใต้วิดีโอนะครับก็เพื่อนๆลองกดเข้าไปติดต่อไปได้ถ้าจะมาซ้อมที่นี่สองทุ่มถึงห้าทุ่มเนาะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะครับ ที่ซ้อมที่นี่มันเป็นยังไงบ้างอะบรรยากาศแบบปกติคนมาซ้อมมันกี่คนครับเนี่ย
ตอนเนี้ยอาจจะเหลือประมาณ ห้าหก คนครับ
โอ้นี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับแต่ว่า
แต่ก่อนแต่ก่อนเยอะแต่ก่อนเยอะกว่านี้
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นสิบกว่าคน
<laughs> ที่ศาลานี่เลย
ใช่ครับ
ใช่
ศาลานี่เรียกว่าศาลาศาลารอ
ศาลาพ่อรอห้าครับ
ศาลาพ่อรอห้า
ใช่
เอาตัวตัวเมืองชลเลยครับ
เอ่ออันนี้ตัวเมืองเลยครับ
อ๋อนี่คือตัวเมืองชลเนาะไม่ใช่บางแสนโอเค
ใช่ครับ
ซ้อมกันทุกวันหรือเปล่า
อ๋อครับ
ใช่
พอดีก็ตอนเนี้ยผมอาจจะเป็นซ้อมแค่สองวันก็คือเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็ไม่ค่อยได้มาซ้อมหรือว่าแบบอาจจะมีนัดนอกรอบอะไรเงี้ยก็มีครับแต่
อ่ะ
fix จริงๆก็คือเสาร์เสาร์อาทิตย์แค่สองวัน
อืม แล้วก็ทุกทุกคนนะครับสมมติถ้าแบบว่าที่นี่ที่นี่มาซ้อมกันทุกวันหรือเปล่าครับหมายถึงว่าที่นี่ครับ
ถ้า
อืม
ที่นี่แหละครับที่นี่ก็แค่มีแค่พวกเราเนาะ
อืม
ใช่
ไม่มีไม่มีใครมาซ้อมแล้วครับมีแค่พวกเรา
มีคนซ้อมน้อยครับต้องต้องนัดกันซ้อม
อ๋อจะมีแค่พวกเรางี้เลยสามคนแล้วก็มี
มีเพื่อนๆ
เพื่อนๆข้างหลัง
ก็ประมาณหกเจ็ดคนเต็มที่ก็คือไม่เกินเจ็ดคนครับ
เต็มที่ก็คือไม่เกินเจ็ดคนก็มาซ้อมคือถ้าปกติถ้ามาซ้อมทีก็จะนัดกันมาก่อนใช่ไหมว่าแบบจะมากันไหมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้ายังไงก็ติดต่อพี่ๆเข้ามาได้ครับ
ใช่ครับ ใช่
โอเคคือก่อนหน้านี้ผมมาชลบุรีมาได้สองสามครั้งแล้วแล้วแบบคนบอกว่าบีบอยชลไม่มีแล้วครับสูญพันธุ์ไปหมดแล้วเออไม่มีใครซ้อมมาให้ไปพัทยากันผมก็ จริงเหรอวะเนี่ย ก็เลยถามในกลุ่มแล้วเออมีมีคนซ้อมที่นี่พอดีแบบโคตรโล่งใจแล้วว่าผมมาหาเพื่อนที่นี่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันใกล้ใกล้มากโอเคแต่การถ้าเพื่อนๆมาซ้อมอยู่ที่ตัวเมืองชลบุรีเลยเนี่ยก็แนะนำให้มาที่ที่นี่ได้เลยนะครับชื่อสถานที่ขออีกทีนะครับ
อ่าศาลาพ่อรอห้าหรือไม่ก็
ศาลาพ่อรอห้า
ศาลาภักดีแผ่นดิน
อ๋อ
ครับอยู่แถวแถวตรงหน้าศาลครับบอกเขาจะรู้เลยหน้าศาล
หน้าศาล โอเคหรือไม่ก็บอกมาศาลาพ่อรอห้าอันนี้ผมว่านะทุกคนน่าจะเข้าใจเมื่อกี้ผมคุยกับมอไซวินเขาบอกว่าศาลาผมบอกศาลาพ่อรอห้าปุ๊บเขาอ๋อเลยน่าน่าจะได้เหมือนกัน
ครับ
โอเคก็คลิปประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า